สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้เขียนไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ เงินบริจาคสร้างองค์ปู่กกอก จำปาดง เมื่อไม่นานมานี้มีช่อง YouTube โจมตีลุงพล เรื่องเงินบริจาคสร้างปู่ปาริจิตกกอก ที่ยังเหลืออยู่ แปดแสนบาท ผมขอเขียนเท่าที่พอจำได้ ถ้าตัวเลขผิดก็ทักท้วงมา มีเงินบริจาค หนึ่งจุดสาม ล้าน ใช้สร้างองค์ปู่ รวมค่าจ้างไปแล้ว ประมาณ เจ็ดแสน เสียภาษีประมาณ สองแสน กว่า ค่าทนายรัชพลทำคดีนี้บวกรวมภาษีแล้ว สามแสน จึงเหลือเงินราว สามแสน ต่อมามีการขนย้ายองค์ปู่ไปจำปาดง ค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินที่เหลือ สามแสน ไม่พอหรอก แถมยังต้องใช้เงินบูรณะองค์ปู่ที่จำปาดงอีกมาก มีผู้ใจดีร่วมกันช่วยบริจาค งานจึงดำเนินต่อไปได้ การที่นำค่าเสียภาษี ค่าทนาย และค่าขนย้ายองค์ปู่ มาหักลบกลบหนี้ เพราะทางบัญชีถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย เกี่ยวพันกับเงินบริจาค คนเราที่เคยอยู่เคียงข้างเดียวกัน ไปไหว้และรำถวายองค์ปู่ถึงกกอก กลับมาสงสัย เหมือนทิ่มแทง ทำแบบนี้ชีวิตมีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆ คนเคยเป็นมิตรแล้ว เปลี่ยนมาขุดคุย เรื่องไม่มีสาระ เพื่อทำร้ายเช่นนี้ คนไทยทั่วไปเขาถือ และไม่ทำกัน ใครที่ทำเช่นนี้ ชีวิตคงตกต่ำลง ควรเลิกเสียเถิด สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ โดยกล่าวว่าดังนี้ ขอบคุณค่ะท่านที่ออกมาชี้แจง อ่านแล้วเข้าใจเลยค่ะ คำด่าของเขาหยาบเกิน บ่งบอกถึงนิสัยที่แท้จริง ออกมาทำให้ เอฟ ซี รู้จักตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจน ท่านต่อมากล่าวว่า ทำบุญให้แล้วก็แล้วไป คนที่รับบุญเราไป เขาจะเอาไปทำอะไร มันก็เรื่องของเขา จะตามตรวจสอบทำไม ทำให้บุญตกหล่นเปล่าๆ โครงการขนาดนี้ เงินหลักล้าน ไม่พอหรอกค่ะ ยุคข้าวของแพง ลุงต้องใช้เงินอีกเยอะ ทำไปเรื่อยๆ อีกนานกว่าจะเรียบร้อยค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า เขาพูดเหมือนคนดู คนที่ติดตาม คิดไม่เป็นหรือคะ เหมือนประจานตัวตน ให้คนอื่นเขาได้เห็น ท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าติดตามตั้งแต่แรก จะรู้ว่า ลุงชี้แจงไปหลายครั้งแล้ว และตั้งโต๊ะชี้แจง พร้อมทนายรัชพล ก็ทำแล้ว ท่านต่อมากล่าวว่า ประชาชนควรได้รับข้อมูลที่เป็นจริงแบบนี้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านวีระมากๆนะคะ ท่านต่อมากล่าวว่า สวัสดีค่ะคุณวีระ จากฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้ยุ่งมากเลย ไม่ค่อยรู้เรื่องของลุงเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆตอนแรกๆ เรื่องขององค์ปู่ เรื่องเงิน YouTube ที่มันตำหนิชัยพล มันก็ต้องรู้ค่ะ เรื่องรายรับ รายจ่าย แต่มันจะหาเรื่อง จะเอายอด ทำคอนเทนต์ ยิ่งด่าลุง มันยิ่งได้ยอดเยอะ พวกสัมภเวสี ตอนนี้ชัยพลและ YouTube ช่วยกันขายของ และเงินที่ทำ YouTube บ้าง เอามาช่วยกัน เพื่อจะสร้างองค์ปู่ให้สมบูรณ์แบบ คนที่สายบุญเขาจะเข้าใจตรงจุดนี้ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ที่คุณวีระยังเข้าใจครอบครัวชัยพล นี่ก็เป็นเม้มแสดงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับทุกการติดตามค่ะ